สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับผมอันนี้เป็นชุดปั๊มหอยโข่งนะครับผมหอยโข่งสามแรง อ่าสองพันสองร้อยวัตต์ นะครับตัวนี้ใช้แผงโมโน half cell สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ ของ Q-Cell นะครับผม เที วัน ตัวนี้ใช้แปดแผงนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้สองระบบนะครับทั้งไฟฟ้าและก็ไฟโซลาร์เซลล์แล้วผสมไฟก็ได้นะครับผม แล้วแต่ว่าความสะดวกของลูกค้าจะใช้นะครับ อัตราการไหลของน้ำนี่จะอยู่ที่ น่าจะประมาณ สามหมื่น ลิตรนะครับต่อชั่วโมงตัวนี้ ปั๊มของมิซูนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ครับผม